ใกล้ออกพรรษาเนาะวันนี้วันที่สองแล้วออกพรรษาวันที่สิบเจ็ดนะก็แสดงว่าใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวเนาะเออความเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติเนาะเออ,เ,อเห็นไหมเออ วันที่สาิกันยาเนี่ยเห็นไหมกเกษณราชการเยอะแยะมากมายแม้ความเปลี่ยนแปลงความแปรปวนความไม่เที่ยงนะเห็นไหมคนเคาเกิดมาเนาะ,ะรู้อยู่ในกฎของอนิจังเนาะ,ะเพราะฉะนั้นนะ,ะเมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่แน่ เห็นไหมความเกิดแก่เจ็บใจเนี่ยแี่ภาษาคนภาษาคนต้องมีคนใช่ไหมคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายนี่ภาษาคนแต่ภาษาธรรมนะเขาเรียกว่าเป็นนามหรือเรียกว่าจะไม่มีคนนะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นนามเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นนะ อ,อมีความพอใจไม่พอใจโดยเป็นพื้นฐานเนาะเขาเรียกว่าฉันทะความไม่ความพอใจเมื่อไม่มีความเมื่อมีความพอใจความไม่พอใจก็จะตามมาเหมือนเขาบอกว่าทำคู่มีรักย่อมมีชังมีเกิดย่อมมีดับมีมืดย่อมมีสว่าง มีร้อนมีหนาวเห็นไหมมีกลางวันกลางคืนเนานี่เห็นไหมความเที่ยงความเป็นจริงมันเป็นอยู่อย่างนี้นะอ่าเ,เรียกว่านามก็ได้แต่นามนี้มันไม่ไม,ไม,ไม่ไม่มีไม่ใช่วัตถุธาตุมันไม่มีตัวมีตนแต่ว่ามันมีพลัง เห็นไหมความทุกข์เอ้ยความสุขเอ้ยที่เราเรียกว่าสุขว่าทุกข์เนี่ยมันเป็นนามที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะไม่ว่าเกิดก็ต้องดับดเห็นไหมเกิดแล้วก็ต้องตายจะตายเวลาไหนน่ะไม่รู้แต่ก็ต้องดับถ้าเกิดแล้วนะเกิดแล้วตั้งอยู่ดับไป นี่เรียกว่าเป็นสัจจะสัจธรรมนะแปลว่าความจริงนะเพราะฉะนั้นธรรมะก็จะมองเห็นเนี่ยชี้ทุขไวเพราะความไม่เที่ยงนี่แหละเป็นทุกข์ไปยึดเอาความที่ไม่เที่ยงมาเป็นของเราอะอ่น่ยนเห็นไหมอ่ามันก็เลยมีแต่ทุกข์ นะมีแต่ทุกมีแต่ทุกนะ,ะ <c oughs> ทุกอยู่ลําไปแต่ก็ไม่เข็ดไม่ลาเพราะว่าอะไรล่ะเพราะความไม่รู้พวกความไม่ถึงเหตุแห่งทุกนะเรียกว่าเข้าไม่ถึงสัจธรรมนั้นเองนะเพราะฉะนั้นพวกเราผู้ใฝ่ธรรมนะก็ต้องมาเรียนรู้ทุกนะ ทำยังไงเนอมันจะทุกข์อ่ามาขัดใจวันทีกทีนี้จะเห็นทุกข์่ะมาขัดใจไม่ใช่มาตามใจนะอ่าเหมือนมันอยากนอนเนี่ยลุกขึ้นมานั่งลองดูนะมันจะฟื้นขึ้นมาลองดูมันจะทุกข์ไหมอ่ามันไม่อยากทําลองลุกไปทําดูนะนี่เขาเรียกสวนกระแสโลกหรือเรียกว่าสวนกระแสใจนั่นแหละขัดใจนั่นแหละ ขาดไปเรื่อยๆฟื้นไปเรื่อยๆคมไปเรื่อยๆอกลมไปเรื่อยๆอะจนมันหมดแห่งใจหมดแห่งที่ตั้งของทุกขอะอะอะ่นั่นแหละคือสิ้นสุดแห่งทุกขสิ้นสุดแห่งเหตุเหตุก็คือใจจิตนี่แหละคือเหตุแห่งทุกเพราะฉะนั้นต้องดับที่นี่ดับที่ใจเหล่านี้ ไม่ใช่ไปวิ่งดับที่อื่นะะนะอ่านะอืมอย่าไปเมตตาแต่คนอื่นเลยเมตตาตัวเองมั่งอย่าไปให้โอ๊ยอันนั้นผิดคนนั้นผิดอย่างเงี้ยนะแก้ครนะอย่างเงี้ยอันนี้ไปแก้คนอื่นแล้วไม่แก้ตัวเองละนะนะอ่นะเนะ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 พราะฉะนั้นธรรมะ ต้องพึ่งตัวเองต้องแก้ตัวเองเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเรียกว่าแก้กรรมนะอ่านะอ่าไม่ใช่ไปแก้คนอื่นอย่าไปเที่ยวแก้ใครแก้ที่ใจตัวเองเนะน่นน่นนะเพราะฉะนั้นนะกูเห็นวิ่งหากันอยู่เอามาอวดกูมั่งก็ได้นะไอะวิ่งหากงเก่งเนี่นะฮนะ เอามาตั้งใส่หน้ากูมั่งอะนะวิ่งหาแสแวงหายังไงมันก็ไม่ได้ถ้าตัวเองไม่เคยสร้างไว้ทำไว้นะเข้เาใจไหมเออเห็นความเป็นจริงก็จะเห็นอย่างนี้นะะบางคนวิ่งหามาเจ็ดสิบแปดสิบปีก็ยังไม่มีอะไรก็มีจะหาไปทำไม ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีทำเหตุให้ดีนะเหตุน้อยผลน้อยเหตุด,ดีผลดีเหตุมากผลมากเหตุพิเศษผลพิเศษเหตุปัจ,จยโยพระพุทธเจ้าก็พูดว่าเราสร้างแต่เหตุสร้างแต่หน้าที่นะเอออย่าเอาตัณหานำหน้าอย่าเอาเอ,าอาวิชานำหน้าอย่าเอาอารมณ์นำหน้าให้เอาสติเอาปัญญาเนาะ เออเพราะฉะนั้นนะมีอะไรไหมนอ็อตครับมีคําถามจาก Youtube ครับหลวงตาจากคุณชัดชวานครับถามว่ากรรมอันใดที่เด็กๆนะครับต้องมาจากไปพร้อมกันในรถคันเดียวกันในกรธมเมื่อวานครับหลวงตาอืมกรรมนะคำว่ากรรมเนี่ยพ็นอาจินใจอาจินใจสี่เห็นไหมเข้าใจไหม หนึ่งผู้ธวิสัยของพระพุทธเจ้าไม่สามารถคาดเดาได้นะเป็นอาชินใจเนาะกรรมนี่ก็เหมือนกันเป็นอาชินใจอีกข้อหนึ่งคือมันเป็นสองลึกลับของสลับซับซ้อนนะบางคนเนี่ยไม่ต้องไปตายอย่างนั้นหรอกออกมาคลอดออกมาตายก็มีบางคนตายแตย่ในท้องก็มีเห็นไหมนี่เรียกว่าเป็นผลกรรมก็แล้วกันมันเป็น ความพวกเราจะเรียกว่าอุบัติเหตุที่จริงมันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกมันเป็น B G อุบัติกรรมเนาะอ่านาะมรุลองจากเคยพูดว่านักจิตวิทยาทั้งหลายเนี่ยพูดว่าทําไมนักจิตจิตวิทยาเก่งเนี่ยนะเขาเขาไปทํายังไงเขาถึงเก่งนักจิตวิทยาที่เก่งที่สุดเนี่ยคืออะไรรู้ไหมเขาคาดเดาอุปนิสัยของคนได้คือจิตใต้สําสนึกของคนได้ จริงไหมอันนี้เรียกว่าจิตวิยาแต่จิตตภาวนาเนี่ยคาดเดาไม่ได้เพราะมันจิตเหนือสํานึกหรือก,กรรมนี่แหละเออนะแต่เราเอาส่วนใหญ่ๆเรียกว่ากรรมก็แล้วกันเนาะเออมนุษย์ย่อมเกิดมาเป็นกรรมนะอ่าอ่าเพราะฉะนั้นเราแหละยอมรับมัน อย่างเด็กๆเกนี่ยไม่รู้เลือกอีโนย์เนี่ยอย่างไรอย่างเงี้ยไหมทำไมต้องไปล่ะอะใครละจัดไปอย่างเงี้ยถ้าจะไล่หานะมันก็เป็นเหตุของกรรมนั่นเองจริงไหมเออลุงจาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละไม่เข้าใจเรื่องเนี้ยอย่างเมื่อวานเนี้ยเขาจะไปแข่งกีฬาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพระไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินมึงไปแข่งทำไม จริงไหมเป็นกิจกรรมวันวันหลังมาอีกแล้วบ้านนี้หมบ้านนี้มาจะไปแข่งอะไรแข่งอะไรแข่งสวดมนต์พาเด็กไปแข่งสวดมนต์แล้วม,มาอะไรไม่มีเงินสนับสนุนแล้วมึงไปทําทําไมหลงจาก,ก็ตั้งคําถามไม่ใช่ห้ามนะตั้งคําถามว่าทําไมออเยังเอาเด็กอนุบาลเนี่ยไปทัศนศึกษาเด็กอนุบาลมันมันจะก,กินนมนอนแล้วขนมไม่มันอย่างเงี้ย มันจะไปสัมนัสศึกษาได้ยังไงจริงไหมเออแต่พามันไปเที่ยวสวนสัตว์ไปดูหมูแด้งอะไรอย่างเงี้ยว่าไปอย่างจริงไหมเออจริงไหมอ่ามันใช้คําว่าทัศนศึกษาไม่ได้หรอกเด็กยังเล็กอยู่จริงไหมถ้าจะพูดถึงอันนี้มันเป็นเหตุเรื่องอะไรล่ะจริงไหมเออแล้วก็ต้องดูคนขาบด้วย คนขับมันตกใจสันทาตยานไม่ปลดล็อกประตูเห็นไหมโดดหนีอย่างเดียวเห็นไหมความรับผิดชอบต่อผู้อื่นมันไม่มีคือขาดสติตัวนี้จริงไหมนี่เรียกว่ากรรมก็ได้นะแต่ก็ขอแสดงความเสียใจนะจริงไหมกับเด็กๆเนาะนั่นเรียกว่ากรรมเนาะเออขาขอให้ผลผลบุญกุศลที่อ่า หลวงจาก็อธิษฐานเหมือนกันขอผลบุญที่หลวงตาบำเพ็ญมาตั้งแต่ชาติอดีตถึงปัจจุบันนี้เนะาะอุทิศให้แก่ผู้เสียชีวิตเด็กๆทั้งหลายเนาะตรงไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีเนะาะเพื่อจะมาสร้างบุญบารมีเนาะในเกิดมาใช้กรรมเนาะหลวงจาก็ขออุทิศบุญกุศลที่ตัวเองบำเพ็ญบารมีมาไม่กี่ภพกี่ชาติ ให้แก่เด็กๆทั้งหลายจงมีแต่บุญกุศลที่ค้้ำจุนเข้าไปในภพที่ดีเนาะสาธุการอา้าวตั้งใจรับพรเนะ<อ>าะยะาวะริวหาปูราปาริปุรเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปยะานังอุปกปติอิติต่างปฏิตังภุมหังคิปะเมวะจะมิชันทุสบเบปุรเรนตุสังกปา จันโด布รโซยะธามณีโชติระโซยะธาสัพพิโยวิวัชันตุสบโรโควินาสนตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคาอยูุโกภวะอภิวารนาซีริสนิจังอุาาชาปจายโนจัตารุธรรมะวัตสันติอายุวันโนสุขังหะลังสาธุ